ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
นี่น้องอิงฟ้าใส่
เดี๋ยวหนูแพ้แล้วล่ะ เพราะว่าแม่นี่คือย่ออย่างเงี้ยเลย
รักเจนนี่ค่ะ FC บอก
ถามว่าทำไมแม่ตั๊กไม่ไลฟ์กับน้องเจนนี่มาแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะข้อแรกจะบอกว่าสัญญาหมดก่อน
<laughs>
แต่ว่ามีของต่อแล้วนะคะ10ไลค์เจอกันค่ะ
เอ
คนอะว่าจะถามว่าน้องเจนนี่อะงานเยอะไปออกคอนเสิร์ตมาแล้วก็คุยกับน้องน้องไปออกคอนเสิร์ตตลอดนะช่วงเนี้ยกลับมาปะ
ค่ะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเพราะว่าทุกครั้งที่เจนนี่เป็นข่าว มาคนแรก
ใช่น้องเพิ่งกลับมานะคะใช่ก็คุยกันตลอด
คิดถึงเป็นห่วงนะคะแล้วก็ มีคนถามเยอะว่า
เดี๋ยวว่า
ทำไมไม่เจอกันงอนกันหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ คนถามพี่เนี่ยทุกไลฟ์จะพี่แบบอะไรเนี่ยคือพี่บอกว่าคนเรานะคะเขาต้องไปทำงานเขามีครอบครัวเขาต้องออกคอนเสิร์ตเขาเป็นนักร้องค่ะไม่ต้องจับจนประเด็นคือจะหาข่าวเขียนเนี่ยไม่ต้อง ปั่นให้คนแบบว่าเขาเคืองกันนะคะเขาไม่ได้เคืองกันนะรักกันปกติเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคิวว่างตรงกันก็ได้ไลฟ์แน่นอนเพราะว่ายังมีกันอีก10ไลฟ์เนาะ
ใช่ ใช่ยังมีอีก10ไลฟ์นะคะแล้วก็ร่วมงานกันต่อเนื่องค่ะแล้วก็เนี่ยวันเนี้ยเขาก็ว่างเขาอ่านข่าวเสร็จนะเขาก็มางานต่อค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ FC ไม่ต้องกังวลเพราะกลัวว่าจะไม่รักกันเหมือนเดิม
อ๋อไม่ต้องกังวลนะคะวันนี้อ่านข่าวบอกพี่ตั๊กแล้วว่าเลท1
ใช่ อ่านข่าวเพิ่งเสร็จค่ะ
ชั่วโมงก็ให้มา
พี่ไปเลื่อน organize ก็เจนนี่เห็นป่ะพี่แคปไปดูว่าพี่ไปเลื่อน
อุ้ยคนชอบ
ตอนแรก 5 โมง
organize ตอนแรกงานจัด5 โมงเจนนี่ว่ามาถึงกับทุ่มตั๊กก็ไปเลื่อน organize บอกว่าขอเลื่อนนะคะพอดีว่าน้องเนี่ยอ่านข่าวยังไม่เสร็จก็เลื่อนให้น้องก็คือคนเราอยู่ด้วยกันด้วยใจอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเดี๋ยวพาน้องไปนั่งก่อน
ใช่ค่ะน้องอิงฟ้าชาลอตมาค่ะกำลังมานะคะ ว้าว คนดูเยอะคนดูเยอะ
อุ้ยคนดูเยอะมาก
คนดูเยอะมาก
จำพี่ได้ไหม
แม่ยังไม่ได้
หลายงานนะ
ไม่มีใครจำได้เท่าไหร่คะพี่เป๋า
ฮะ
ปกติพี่แต่งสายไง
คนดูเท่าไหร่คะ
3,600
ดูตั้ง3,600เขาอยากเห็นเจนนี่ไง
ไม่
เขาชอบเจนนี่เขาบอก
อิงฟ้าชาลอตอยู่ไหน
มีคนบอกว่ารีวิวงูหน่อยค่ะ
โอ้
รีวิวโง่ค่ะแม่
งูตายแล้วค่ะเมื่อเช้างูโดนตีหัวค่ะ
ก็เลยเอามาใส่คอ
เอาจริงๆนะมีแค่พี่ตั๊กที่ใส่ได้ ถ้าเจนนี่ใส่นี้น่าจะทัวร์มานิดหน่อย ของปลอมหรือเปล่าเจนนี่
ไวห่างแล้ว
รออิงฟ้าค่ะรอชาลอตค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาถาม
เดี๋ยวค่ะมาด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่รอคนนี้ด้วยหรือเปล่า
บุกแล้วบุกแล้วค่ะ
อะไรไม่มีอะไรจะบอก
โอลิฟโอลิฟโอลิฟพูดโอลิฟขอความเมตตาปราณีกับคนในไลฟ์ก่อนลูก
FC อิงฟ้าชาลอตเยอะ
FC ฟ้าชลอตเยอะมาก
ไม่คือเราติดตามเขาจริงนะคือได้ข่าวว่าน้อง
อย่าเพิ่งมันไม่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ขอความเมตตาปราณีเขาก่อนว่าวันนี้หนูจะเป็นคนดีน่ารักทำตัวดีๆ
อย่า ค่ะวันนี้หนูจะเป็นคนดีค่ะวันนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ล้มหน้าเวทีนะ
ไม่ค่ะไม่
ค่ะวันนี้หนูจะเป็นวันนี้วันเกิดน้องโอลิฟด้วยนะคะ
ว้าว
ครบรอบวันเกิดโอลิฟด้วยแล้วก็ อยากให้ทุกคนอวยพรน้องหน่อยนะ แล้วก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วนะจากเป็นคนไม่ดีมานานนะคะ
อ้าวเหรอเป็นคนดีเหรออ้าวเหรอเป็นคนดีเหรอ
แม่รู้มีอะไรจะบอก
ว่า
อย่าเพิ่ง
ต้องถามว่าแม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เขา
แม่จำได้
จำอะไรได้บ้าง
สะบัดก่อนสะบัดสะบัดอันนี้ออกสะบัดนี้ออก
จำอะไรได้บ้างจำอะไรได้บ้าง แม่อะไรอ่ะไม่รู้แม่จำอะไรได้บ้าง
ชุดเหรอ
อะไรอ่ะ ให้พี่วันนี้ย้อนหลังนะ
เอาหนูไม่น่าเกิดวันนี้เลยตกงานแม่ไม่น่าจัดให้หนูลูกไม่น่าเกิดวันนี้เลยลูก
จำไม่ได้เอาเฉลยเฉลย เฉลย เอา
เอาไปก็เอา
อยากเป็น
ไป
ลูก
ไปเอาชุดแม่มา
แม่หนูเลยไม่สรรหาชุดแม่
ให้พี่เจนนี่อวยพรให้น้องหน่อยไหม ผู้ประสบความสำเร็จมาก่อน
จริงๆคุยกันตลอดแหละนะคะแต่ว่าวันนี้เจอกันไม่เจอหลายวันเนาะไม่เจอพอๆกับพี่ตั๊กแต่ไม่มีประเด็นนะเราอะ
ไม่เกี่ยวไงไม่เข้าใจเฉยๆ
ก็ให้น้องมีความสุขมากๆแล้วก็อะไรที่แบบว่าผิดพลาดไปแล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้อย่าไปซีเรียสนะคะเริ่มต้นวันใหม่ให้มีความสุขแล้วก็ตอนนี้โอลิฟนี่พูดจากใจเลยนะสวยขึ้นผอมลงพี่ว่าเดี๋ยวโอลิฟยังไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจ้า
ค่ะ
ไปอยู่กับพี่ตั๊กผอมลง
Happy birthday
ผอมลงมากนะเนี่ย
Happy birthday โอลิฟค่ะ Happy birthday โอลิฟ
บ้านใหม่น้องเจนนี่นะคะใกล้ขึ้นบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวไปอวดหุ่นนะคะแล้วก็ใกล้ๆกับงานเกิดยูจินเกิด
ฝากแม่ตั๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้อมอิงฟ้าชาลอตด้วยนะคะ
ยูจินไงเดือนหน้าใช่อย่าลืมดูนะเดือนหน้าต้องจัดงานเกิดให้หลานด้วยนะคะ
ปีแรกของยูจิน
ใช่
พี่ตั๊กจองตั้งแต่น้องเพิ่งคลอดอ่ะ
จริงๆไปตั้งแต่
พี่ตั๊กรู้ยังว่าน้องจะมีหนึ่งคน
จริงเหรอ
เ
ทำงานให้พี่ก่อนเดี๋ยวก่อนทำงานให้พี่ก่อน
อ้ยเอ้ย
ขอไลค์กับพี่ตั๊กให้หุ่นลงกว่านี้ก่อน
เป็นพรีเซนเตอร์อีก1 ปีก่อนยังไปไม่ได้ ยังไปไม่ได้ค่ะยังไปไม่ได้
แม่อ้วกแล้วอ้วกแล้ว
เออยัง
ยิวมาทำท้องแล้วเหรอ
แม่แต่ยังไม่ท้องว้า ยังค่ะยังเดี๋ยวมีภาพยนตร์ก่อน แล้วก็มีอ่านข่าวแต่ว่าพอมีคนถามว่าอยากมีไหมมันก็อยากมีแต่ว่าใดๆคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบงานเยอะมากนะคะก็มีทั้งอ่านข่าวมีทั้งพรีเซนเตอร์
อยากท้องก็ไม่มีผัวค่ะ
ไม่ใช่ไปถึงพี่เจนนี่น้อง
ไม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ปีนี้อีก1 ปีนะคะยังไม่ท้องค่ะ ยังไม่ท้องนะคะ ยังไม่ท้องนะคะ ตกใจ
เขาบอกชอบเจนนี่ชอบเจนนี่
ไม่หรือว่าถ้าใครอยากให้ท้องเดี๋ยวขอตัวไปทำเลยไหม
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเข้าไปในงานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะน้องอิงฟ้ากับน้องชาลอตก็จะเข้ามานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะคะนี่ค่ะมีบอสเบียร์ค่ะบอสเบียร์บอสเบียร์บอสเบียร์ อันนี้เป็นบรรยากาศในงานค่ะ งาน LD ค่ะ งานเปิดตัวสินค้านะคะ สินค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่น้อง ชาลอตนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นสินค้าตัวใหม่ของแม่ตั๊กค่ะ งานอะไรคะ มีแต่คนสวยๆเลยค่ะ รอชมนะคะ เป็นงานเปิดตัวสินค้าใหม่ของแม่ตั๊กนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศในงานนี่อาหารค่ะ ขอโทษนะคะ ทักทาย FC แม่ตั๊กหน่อยค่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ
3,000 กว่าท่านค่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรนะคะวันนี้ค่ะ
อันนี้เป็น dealer ค่ะ dealer ของแม่ตั๊กนะคะ